ที่พี่ร่างกายแข็งแรงและนอนหลับสนิททุกคืนนะคะ ก็ได้คอร์ดิเชนนะคะซื้อ หนึ่งแถม สอง เพียง หนึ่งพันแปดร้อย บาท เท่ากับวันละ ยี่สิบ บาทนะคะ สแกน คิว อาร์ Code หรือว่า add ไลน์เข้ามาที่ Cardi Change หรือไม่งั้นก็โทรไปที่ ศูนย์ เก้า หก สอง สอง สี่ หนึ่ง สอง เก้า ห้า ค่ะ หรือเข้าไปที่ Facebook Cardi Change ได้เลยนะคะ
เรื่องของนายกสำรอง นายกคนนอกนะครับ นายกรักษาการเป็นที่ถูกพูดถึงกันมาก ตอนนี้เรามาคุยกันกับสวสมชายแสวงการอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับ สวัสดีครับพี่เอกครับ
สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีท่านพิธีกรครับ
ครับ
อ่าเอ๋พี่ถามอย่างนี้นะ กรณีเรื่อง แปด ปีของนายกเนี่ยในฐานะที่เอ๋เนี่ยนั่งอยู่ในสวเนี่ยเอ่อมันจะไปเริ่มต้นที่ปี ห้าเจ็ด ปี หกสิบ หรือปี หกสิบสอง อันนี้ในความคิดเห็นนะเอ๋แล้วไม่ได้ยังไม่ได้ตัดสินนะ ถามความคิดเห็นของเอ๋เอ๋คิดว่ามันเป็นที่ ห้าเจ็ด หกสิบ หรือ หกสิบสองครับ
ผมผมเรียนว่ารัฐธรรมนูญ หกสิบ เนี่ยมีเจตนารมณ์เรื่องการให้นายกรัฐมนตรีอยู่ แปด ปีเนี่ยโดยแม้ไม่มีวาระต่อเนื่องเนี่ย
ค่ะ
บัญญัติไว้ในวัตถุประสงค์ความมุ่งหมายชัดเจนนะครับเพราะนั้นเนี่ย ถ้าตีความตามตัวบทเนี่ยจะต้องนับตั้งแต่วันที่โปรดเกล้าเป็นนายกรัฐมนตรีก็คือ
ค่ะ
ที่มีรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็คือ วันที่เก้ามิถุนาปีหกสอง
โอเค
ก็หมายความว่าจะสิ้นสุดปีเจ็ดสิบอันนี้ก็เป็นการตีตามตัวบทนะครับ
ฮะ ค่ะ
เพียงแต่ว่ามีบางฝ่ายที่เขาอยากให้พลเอกประยุทธ์หมดไปเนี่ยเอาละตีแบบ ตีแบบให้ว่านับตั้งแต่รัฐธรรมนูญบังคับใช้เนี่ยถือว่าเป็นนายกรัฐมนตรีต่อเนื่องมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่วันที่หกเมษายนหกสิบ
ครับ
ก็จะไปจบปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ค่ะ
ทั้งสองอันเนี่ยไม่หนีจากการ
อ่าฮะ
ที่ ผมฟันธงเลยว่าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยได้แค่นี้ครับไปอย่างอื่นไม่ได้
ห้าเจ็ดไม่ได้ใช่ไหม
ไปวินิจฉัยเรื่องปีห้าเจ็ดไม่ได้ครับ
อ่าโอเค ทีนี้ในขณะเดียวกันสมมุตินะหลายคนบอกว่าโอเค ถ้าเกิดตีความขึ้นมานายกจะต้องไปเนี่ย เขาก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นเขาคิดจะมีนายกสำรองซึ่งเป็นคนนอกอันนี้ในความคิดเห็นของพี่นะเอ๋พี่ถามว่าเอ๋เห็นด้วยกับพี่หรือเปล่าว่า
ครับ
ก่อนจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยคุณอภิสิทธิ์เคยอยู่ในบัญชี คุณอนุทินเคยอยู่ในบัญชี คุณหญิงสุดารัตน์คุณชัชชาติแล้วคุณชัยเกษมอยู่ในบัญชี เราจะข้ามไปที่คนนอกโดยที่ไม่สนใจคนเหล่านี้ที่อยู่ในบัญชีมาก่อนเลยเหรอ
ไม่ได้ครับต้องต้องดำเนินการในสภาก่อนว่าถ้าสมมติว่าบัญชีทั้งห้าเป็นพรรคเพื่อไทยเสนอคุณเอ่อไม่เสนอคุณชัชชาติละไม่เสนอคุณ
ค่ะ
หญิงสุดารัตน์สมมุติว่าไม่เสนอนะครับซึ่งยังคือ
ก็ยังเหลือคุณชัยเกษม
เสนอชัยเกษมแทนเนี่ยก็ต้องมาโหวตว่าจะจะเลือกชัยเกษมหรือไม่
ค่ะ
ครับ
ประชาธิปัตย์ ก็ยังเสนอคุณอภิสิทธิ์ได้ครับคุณอภิสิทธิ์ไม่ได้เป็นสสเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าไม่มีสิทธิ์เป็นนายกนะครับพลเอกประยุทธ์ก็ไม่ได้เป็นส
ถูกต้อง
อ๋อ
ส
ค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยและคุณอนุทินอีกก็ยังเป็น
ที่
อยู่พรรคภูมิใจไทยเพราะสามพรรคสมมติเสนอ แต่ก่อนจะเสนอเนี่ยเขามีกระบวนการไปรวบรวมเสียงกันในนอกสภา
ค่ะ อือหือ
เอาล่ะสมมติว่าโหวตแล้วเนี่ยวุฒิสภาตามบทเฉพาะกาลเนี่ยมีส่วนร่วมด้วย
ค่ะ
สองร้อยห้าสิบคน เขาเสนอแล้วเนี่ยวุฒิสภาก็ร่วมโหวตด้วย
ค่ะ
แล้วเกิดโหวตได้ คุณอนุทินคุณชัยเกษมหรือคุณอภิสิทธิ์ก็ก็เป็นนายกได้เลยครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่อง
แต่ถ้าทำไม่ได้
ค่ะ
ทำไม่ทำไม่ได้เข้าสู่กระบวนการว่าเอ้างั้นก็ต้องไปให้สสเขาประชุมกัน เสนอมาใหม่ว่าเอาละเขาหากันไม่ได้แล้วโหวตกี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่ได้สักทีเนี่ย สมมติว่าวุฒิสภาแอบสเตนงดออกเสียงขึ้นมาเสียงไม่พอ ก็ให้เข้าไปสู่กระบวนการหาคนนอกครับซึ่งต้องใช้เสียงห้าร้อยจากเจ็ดร้อยห้าสิบครับ
ค่ะ อ่า เพราะฉะนั้นที่พูดกันอยู่ตลอดเวลาตรงนี้จะเอาคนนอกมาเลยทันทีโดยที่มองข้ามคนที่อยู่ในบัญชีเนี่ยโดยที่ในรัฐธรรมนูญเนี่ยยังทำไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่าตอนนี้พูดกันเหลือเกินจะเอาคนนอกจะเอาคนนอกมองข้ามคนซึ่งอยู่ในบัญชีมาก่อน
ยัง ยังทำไม่ได้ครับมันมีขั้นตอนของมันตามรัฐธรรมนูญครับ
ค่ะ
ก็ก็คือต้องเดินเดินหน้าโหวตสมมติสมมตินะครับซึ่งผมเนี่ยขออนุญาตฟันธงส่วนตัวความเห็นทางกฎหมายเนี่ยว่าเป็นไปไม่ได้ว่าว่าสิงหาหกห้าหรือพฤษภาหกห้าเนี่ยนะครับที่จะไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยพลเอกประยุทธ์พ้นเนี่ยนะครับผมผมเรียนว่าดูแล้วข้อกฎหมายฟันไม่ไม่ไม่พ้นเพราะประเด็นนี้เกิดไม่ได้เลย
ครับ แล้ว อ่าฮะแล้วแล้วทำไมหลายคนก็ถึงชี้ไปที่เออาก็ลุงป้อมลุงป้อมเหรอฮะ
อ๋อมันจะไปสู่เรื่องการโหวตอภิปรายไม่ไว้วางใจครับ
นั่น
ผมให้ดูไปช็อตสองช็อตเนี้ยจริงๆเนี่ยช็อตทางการเมืองจริงๆคือการต้องการทำสองสามเรื่องคือหนึ่งการโหวตอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีซึ่งอันนี้ไม่เกี่ยวกับวาระแปดปี ถ้าพลเอกประยุทธ์เข้าสภาแล้วเกิดถูกโหวตในสภาผู้แทนไม่ถึงกึ่งหนึ่งสมมติว่าตอนนี้สภาผู้แทนมีอยู่สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า
ค่ะ
เอ่อกึ่งหนึ่งก็คือประมาณสักสามร้อยเอ่อสองร้อย ยี่สิบกว่าสองร้อยเอ่อไม่ถึงสองร้อยห้าสิบนะครับสองร้อย
อืมครับ
อ่าฮะ
สามสิบกว่า สองร้อยสามสิบเจ็ดเกิดได้แค่สองร้อย สองร้อยเสียง
สองร้อยเสียง
เพราะมีสมมติสองร้อยเสียงก็เป็นว่าไม่ผ่านไม่ผ่านปั๊บนายกพลเอกประยุทธ์ต้องลาออก
ค่ะ
เพราะรัฐธรรมนูญใหม่เนี่ยก็ห้ามยุบสภา พอพอรักพอลาออกปั๊บก็จะเป็นรักษาการรองหนึ่งก็คือลุงป้อมรองสองคืออาจารย์วิษณุรองสามน่าจะเป็น คุณอนุทินรองสี่น่าจะเป็นคุณจุรินทร์อะไรประมาณนี้ครับ
ริน
ค่ะ
ทีนี้กระบวนการก็คือว่าถ้าเกิดตรงนั้นปั๊บเนี่ยรักษาการก็ต้องก็ต้องกลับมากระบวนการที่อาจารย์เสรีถามตอนต้น
อ่า
ค่ะ
ว่าจะคล้ายกันกับไอ้เรื่องพ้นวาระแปดปีนะครับก็คือต้องมาโหวตในสภาว่าอ้าวใครจะเป็นนายกสำรองแต่อันนี้จะต่างกับประเด็นที่อาจารย์พูดตอนแรกว่ามีห้าคน
ค่ะ
ผมมาตีว่ามีหกคนนะครับ
ค่ะ คือ
หกคนเนี่ยคือพลเอกประยุทธ์ยังอยู่นะครับ
อ๋อ อ๋อแปลว่าหลุดไปแล้วกลับมาได้เหรอคะ
ทีนี้สิ่งที่เขาเคลื่อนไหวเนี่ย ได้ครับ
อืม
เหมือนเหมือนท่านนายกสมัครเนี่ยตอนถูกหลุดไปด้วยศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าขาดคุณสมบัติ ตอนนั้นเนี่ยท่านขายหุ้นในพริกไทยอะไรอะไรบริษัทไปแล้วอ่ะท่านก็กลับมาเป็นนายกได้นะครับ
ค่ะ อ่าฮะ
อ่าฮะพลเอกประยุทธ์ก็กลับมาเป็นนายกได้ ถ้ามีคนเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์มาก็โหวตนายพลเอกประยุทธ์ได้อีกครับ แต่ถ้าเสียงข้างข้างน้อยไม่พอแล้วถามว่าเอ่อพรรคร่วมรัฐบาลเอาไหมอันนี้ก็ต้องถาม
อืม
คุณอนุทินถามคุณจุรินทร์ถามพลังประชารัฐ แล้วก็พรรคเล็กที่เคยสนับสนุนว่ายังจะให้พลเอกประยุทธ์มาไหมถ้าไม่มามันก็มีอีกทางหนึ่งคือพลเอกประยุทธ์ เกิดสมมติยังจะเป็นนายกต่อ แล้วก็สวโหวตให้ก็เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยอันนี้พลเอกประยุทธ์ก็กลับเข้ามาเป็นนายกแล้วก็อยู่พอถึงงบประมาณ จะเสนอหรือ อยู่จนถึงเเปิด แถลงนโยบายรัฐบาลใหม่ แล้วเสียงไม่พอตอนนั้นพลเอกประยุทธ์ก็ยุบสภาครับ
ครับ
อืมแล้วก็เลือกตั้งใหม่
แล้วก็เลือกตั้งใหม่อันนี้ก็เป็นอีกช็อตหนึ่ง
มีหน้าเห็นมี
แต่ทั้งหมดจะต้องไปขั้นตอนอันนั้นที่ผมว่าก่อนคือห้าหรือหกคนนั้นก่อน
ค่ะ เพราะเห็นการ์ตูนเขามีภาพของคนนอนหลับฝันแล้วก็ปรากฏว่ามีภาพอาจารย์วิษณุมาขโมยฝันไป
ครับใช่
ก็แปลว่าเรื่องของการที่จะข้าม หัวคุณจุรินทร์คุณอนุทินคุณอภิสิทธิ์เนี่ยนะคะ
อืม
ไอ้ไม่คุณจุรินทร์ไม่มีคุณอนุทินแล้วก็คุณอภิสิทธิ์
คุณอนุทิ พิสิทธิ์
แล้วก็คุณชัยเกษมใช่ไหมคะ
คุณอภิสิทธิ์
อันนี้ยังข้ามหัวไม่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วก็ ข้ามไม่ได้ครับถ้าถ้าสภาต้องโหวตอันนี้ก่อนแต่ถ้าโหวตแล้วสมมติว่าเสียงเป็นคุณชัยเกษมได้ร้อยแปดสิบ คุณอนุทินได้ร้อยเสียงสมมติอย่างนี้นะครับ
อา ครับ
คุณอภิสิทธิ์ได้ร้อยเสียงสวไม่โหวตหรือสวโหวตให้แค่ไม่ครบอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือเสียงมันกระจายอย่างเงี้ยก็ก็เป็นรัฐบาลไม่ได้เพราะมันต้องได้เกินกึ่งหนึ่งของสองสภา
ค่ะ อันนั้นแหละ
ครับถ้าอันนั้นจะกลับไปสู่ก็ถึงจะไปโหวตให้เกิดเรื่องการโหวตว่าให้ได้เสียงสองในสามของรัฐสภาจะเปิดให้มีการเสนอนายกคนนอกครับ
เอาละค่ะ
อืม
ก็เป็นอันว่า ดับฝันคนบางคนและในขณะเดียวกันคนที่พยายามจะให้แปดปีเริ่มต้นที่ปีห้าเจ็ดนั้นก็น่าจะต้องไกลไปสักหน่อยนะเอ๋นะขอบคุณมากค่ะเอ๋ค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณสมชายแสวงการนะฮะ อาจารย์เป็นไงฮะ ชัดเจนเลยนะ
พี่ว่าพี่ก็คิดแบบเอ๋เข้ามานานแล้วนะ
มีช็อตหนึ่งช็อตสองเลยนะ
คือพี่มีความรู้สึกว่าปีห้าเจ็ดเนี่ย
อ่า
ไม่ได้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้
อืมครับ
รัฐธรรมนูญฉบับนี้ประกาศปีหกสิบแต่ตอนหกสิบนายกยังไม่ได้รับการโปรดเกล้า
อืม โปรดเกล้าคือเริ่มในเก้ามิยอหกสอง
โปรดเกล้าปีหกสองก็ต้องนับที่หกสองนี่ในความคิดพี่นะ
อ่า ถ้าไปสุดก็คือเจ็ดศูนย์เลยนะ
อ่าแต่ในขณะเดียวกันถ้ามีการอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วนายกต้องหลุดไปเนี่ยนะคะ มันก็ไม่น่าจะถึงคนนอกเพราะว่าคนที่อยู่ในบัญชีรายชื่อที่เขาเคยเสนอไว้ คุณอภิสิทธิ์คุณอนุทินนะครับคุณชัยเกษม
อาใช่ ครับ
ยังอยู่
ยังอยู่
มันก็ต้องให้โอกาสสามคนนี้เขาก่อนถ้าเกิดสามคนนี้คนใดคนหนึ่งรวบรวมเสียงได้เกินกึ่งหนึ่งเขาก็ชนะไปหรือถ้าเกิดเขาไม่เกินกึ่งแต่บังเอิญวุฒิสมาชิกเทเสียงให้เขาจนกระทั่งเกินกว่าเขาก็จะได้ไปอืม
อืม ก็ได้ อา นี่ครับ ชัดและเคลียร์ด้วยนะครับ <chuckles>